ข่าวด่วนกรมอุตุประกาศพื้นที่สีแดงคืนนี้ 13 จังหวัด ฝนตกหนักมาก ฝนต่อเนื่อง 21-28 กันยายน ส่วน 23-28 กันยายนร่องเลื่อนทับ ลุ้นหย่อมความกดอากาศต่ำปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน คืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ ที่จะมีฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก เปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาค พื้นที่ฝนในคืนนี้ รวมถึงแนวโน้มของฝน 21-28 กันยายน และ 23-28 กันยายน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวนะครับ รวมถึงการพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันนะครับ จากภาพที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นภาพของพายุฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มขึ้นในวันแรกคือวันนี้ 21 กันยายน 2566 ฝนเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ไหน หลายคนบอกว่าทำไมในด้านของฝนลดลงจึงบอกว่าฝนเพิ่มขึ้น ก็ตามที่แอดมินได้บอกไว้นะครับ มวลอากาศเย็นลุกไล่ความชื้นลงฝั่งล่าง และบริเวณพื้นที่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนล่าง และจะมีลมตะวันออก ลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้น จากบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ตอนล่าง ลุกไล่เข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนล่าง กัมพูชา รวมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งบริเวณพื้นที่ฝนในช่วงนี้ก็จะเกิดจากลมตะวันออก ที่มีการพัดสอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ และจะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ ซึ่งจากการดูโมเดลนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมในขณะนี้ ซึ่งฝนส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับในช่วงบ่ายค่ำดึกจนถึงเช้า ฝนเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาจากอีสานฝั่งตะวันออก มาที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ แต่ลักษณะของการตกไม่ได้ตกในทุกพื้นที่นะครับ แต่จะตกแค่ในบางพื้นที่ รวมถึงการตกนะครับ จะตกเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางเป็นส่วนใหญ่ แต่ลักษณะของเมฆที่เคลื่อนตัวช้าบางพื้นที่ ก็เริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับ บริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา ส่วนบริเวณพื้นที่ที่ไม่มีฝน บางพื้นที่ก็ยังมีความแห้งแล้งอยู่นะครับ เพราะฝนส่วนใหญ่ในปีนี้ ตกแต่บริเวณพื้นที่ที่เดิมๆที่เคยตก หลายคนก็บ่นนะครับว่า ปีนี้แล้งซะเหลือเกิน ไม่มีน้ำในการทำเกษตรกรรมเลย บางคนรอน้ำในการหว่านปุ๋ยต้นข้าว แต่ในบางคนก็เริ่มสมหวังแล้วนะครับ ฝนที่ตกเมื่อคืนนี้ ก็ได้ปริมาณน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับ ซึ่งในคืนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันนะคะบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองและจะมีฝนตกหนักฝนตกหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่ซึ่งกรมอุตุแจ้งเตือนฝนตกหนักมากคืนนี้บริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรีตราดชุมพรพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีกระบี่นครศรีธรรมราชตรังพัทลุงสตูลและสงขลาส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักในคืนนี้นะครับเฝ้าระวังอีสานทางตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้เฝ้าระวังบริเวณมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระบุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยาประจวบคีรีขันธ์ระนองปัตตานียะลาและนราธิวาสขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก 21 กันยายน 18 นาฬิกาจนถึง 22 กันยายน 18 นาฬิกานะครับ 21 จนถึง 28 กันยายนในด้านของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับและในช่วงวันที่ 23 จนถึง 28 กันยายนฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับจากอะไรจากร่องมรสุมที่จะเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝนจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมดังนั้นฝนจะชุกหนาแน่นฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในบางพื้นที่นะครับตลอดทั้งช่วงโดยจะเริ่มตั้งแต่ในวันนี้ 21 กันยายน จนถึง 22 กันยายน และ 23-28 กันยายน ฝนจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางตอนล่างนะครับ ฝั่งล่างไม่เกี่ยวกับตอนบนนะครับ เหนืออีสานทางตอนบนฝนลดลงบ้างนะครับ มวลอากาศเย็นแผ่แผ่วๆเข้ามา ในช่วงเช้าเริ่มมีหมอกบางเข้ามานะครับ แต่ยังไม่หนาวนะครับ ยังไม่หนาว อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ในด้านของมวลอากาศเย็น ถ้าถอยกลับในด้านของฝนก็จะมีเข้ามานะครับเป็นช่วงๆตามการสวิงตัวของร่องมรสุมและปัจจัยคือในด้านของปีนี้เข้าสู่สภาวะของเอลนีโญนะครับ ดังนั้นฝนที่ตกจึงไม่กระจายตัวทุกพื้นที่นะครับตกแค่ในบางพื้นที่ตกส่วนมากเป็นจุดเดิมๆเท่านั้นนะครับส่วนนะครับในด้านของการลุ้นในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าจากการคาดการณ์โมเดลนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ แต่นะครับในด้านของโมเดลยังอีกยาวไกลนะครับดังนั้นอย่าเพิ่งลุ้นนะครับเดี๋ยวใกล้วันเดี๋ยวแอดมินจะมาไล่เรียงโมเดลให้ฟังนะครับในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปสนใจในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับใกล้วันเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับอย่าเพิ่งไปโฟกัสในจุดนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของการเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้กันดีกว่านะครับ โดยจะเริ่มจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้ 21 กันยายน 2566 เน้นภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกนะครับ ลำนาราย 5.1 มิลลิเมตร บ้านเนินมะขามป้อม 2.8 บ้านตะเคอ 2.8 โคกสำโรง 9 ฝนตกหนัก อินบุรี 7.5 วงเวียนสาแก้ว 8.1 มวกเหล็ก 7.6 วังม่วง 4.6 ปากช่อง 5.9 บ้านตะขบ 4.1 นครนายก 7.8 พระนครศรีอยุธยา 9.8 ฝนตกหนัก สระบุรี 9.6 ฝนตกหนัก สามโคก 10.5 ฝนตกหนัก ฉะเชิงเทรา 7.3 กรุงเทพมหานคร 10.6 ฝนตกหนัก ปากเกร็ด 15.4 ฝนตกหนัก บางเลน 16.9 ฝนตกหนัก กำแพงแสน 15.2 ฝนตกหนัก สองพี่น้อง 15.5 ฝนตกหนัก สุพรรณบุรี 13 ฝนตกหนัก อู่ทอง 7.8 ห้วยกระเจ้า 5.4 กาญจนบุรี 8.9 ฝนตกหนัก ไซโยก 6.8 บ้านห้วยน้ำขาว 4.4 สวนพึ่ง 4 จอมบึง 5.9 โพธาราม 5.7 ราชบุรี 11.2 ฝนตกหนัก สมุทรสาคร 12.3 ฝนตกหนัก สมุทรปราการ 6.7 ฉะเชิงเทรา 8.3 พนมสารคาม 2.8 พนัสนิคม 5.2 คลองตะเกรา 6.4 น้องใหญ่ 3.5 บ้านแพรกหนามแดง 10 ฝนตกหนัก เพชรบุรี 9.7 ฝนตกหนัก บ้านท่าสะเหลา 13.2 ฝนตกหนัก บ้านโพรงจระเข้ 7.7 ชะอำ 7.4 บ้านป่าละอู 3.5 ปราณบุรี 4.9 กุยบุรี 6.3 และประจวบคีรีขันธ์ 1.2 ต่อไป 20 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นนะครับ วงเวียนสาแก้ว 6.6 โคกสำโรง 7.2 อินบุรี 7.6 ชัยนาท 8.9 อุทัยธานี 8.4 น้องช้าง 6.2 หันคา 14.4 ฝนตกหนัก ด่านช้าง 11.8 ฝนตกหนัก ศรีประจัน 11.8 ฝนตกหนัก สุพรรณบุรี 15.8 ฝนตกหนัก อู่ทอง 12.3 ฝนตกหนัก สองพี่น้อง 19 ฝนตกหนัก ห้วยกระเจ้า 8.7 บ้านหลังเขา 9.7 ฝนตกหนัก ด่านช้าง 11.3 ฝนตกหนัก หันคา 14.3 ฝนตกหนัก ชัยนาท 8.4 อุทัยธานี 8.6 บ้านไร่ 7.1 สองพี่น้อง 17.6 ฝนตกหนัก กำแพงแสน 21.3 ฝนตกหนัก บางเลน 22.5 ฝนตกหนัก สามโคก 9.8 ฝนตกหนัก ปากเกร็ด 18.2 ฝนตกหนัก กรุงเทพมหานคร 11.7 ฝนตกหนัก นครปฐม 17.5 ฝนตกหนัก โพธาราม 3.5 ฝนตกหนัก จอมบึง 8.5 ราชบุรี 15 ฝนตกหนัก สมุทรสาคร 12.3 ฝนตกหนัก สมุทรปราการ 7.3 บ้านแพรกหนามแดง 12.6 ฝนตกหนัก เพชรบุรี 7.9 บ้านท่าสะเหลา 5.4 ชะอำ 5.6 บ้านโพรงจระเข้ 1.7 หัวหิน 1.2 และบ้านป่าละอู 0.8 นะครับ ต่อไป 22 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนอง พิษณุโลก 1.9 นครสวรรค์ 1.5 พระนครศรีอยุธยา 3.9 กรุงเทพมหานคร 9 ฝนตกหนัก สวนผึ้ง 1.3 ระยอง 8.2 ต่อไป 24 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ อุตรดิตถ์ 9.8 ฝนตกหนัก สวรรคโลก 9.8 ฝนตกหนัก พิษณุโลก 8.6 สุโขทัย 5.5 กำแพงเพชร 6.9 พิจิตร 6.5 โคกสำโรง 6.6 และระยอง 13.9 ฝนตกหนัก ต่อไป 2 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ อุตรดิตถ์ 13.3 ฝนตกหนัก บ้านท่าปลา 8.7 บ้านสวน 8.5 บ้านวังโป่ง 4 ฝนตกหนัก บ้านชาติตระการ 12 ฝนตกหนัก นครไทย 14.7 ฝนตกหนัก บ้านซำหวาย 11.4 ฝนตกหนัก บ้านใหม่ 10.2 ฝนตกหนัก พิษณุโลก 8.4 บ้านห้วยดัง 4.8 สุโขทัย 1.5 โคกสำโรง 6 สวรรคโลก 8 บ้านคำชมพู 11.1 ฝนตกหนัก บ้านดงเย็น 5.7 นามน 13.2 ฝนตกหนัก กุชินาราย 14.1 ฝนตกหนัก บ้านทรง 7.6 นิคมคำสร้อย 10.8 ฝนตกหนัก ดอนตาล 6.7 บ้านกุดคอการ 13.1 ฝนตกหนัก บ้านแดง 11.2 ฝนตกหนัก พรทอง 13.1 ฝนตกหนัก โพชัย 9.7 ฝนตกหนัก กาฬสินธุ์ 8.5 มหาสารคาม 9.6 ฝนตกหนัก ร้อยเอ็ด 11.3 ฝนตกหนัก บ้านหัวขัว 9.9 ฝนตกหนัก เสรภูมิ 9.1 ฝนตกหนัก ทรายมูล 9.4 ฝนตกหนัก ป่าติ้ว 9.5 ฝนตกหนัก อำนาจเจริญ 11.7 ฝนตกหนัก บ้านกุดกลอย 11.2 ฝนตกหนัก ต่อไป 4 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองเน้นบริเวณพื้นที่ ร้อยเอ็ด 7.8 พยัคฆภูมิพิสัย 5.8 ศิลาลาด 5.4 ยโสธร 4.5 อำนาจเจริญ 11.3 ฝนตกหนัก ชานุมาน 6.8 บนราชธานี 16.8 ฝนตกหนัก ศรีสะเกษ 4.5 เดชอุดม 12 ฝนตกหนัก คูขัน 5 กันทะลัก 2 สุรินทร์ 2.3 ต่อไป 6 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองก็ยังมีตกนะครับบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างฝั่งตะวันออก และจะเริ่มอีกครั้งในช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้ 22 กันยายน 2566 ต่อไปจะมาพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ ในวันนี้ 21 กันยายนถึง 22 กันยายนฝนมากที่สุด อยู่ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝน 70% รองลงมาภาคอีสานและภาคกลางฝน 60% และฝนน้อยที่สุด 40% ที่ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก แพร่ กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณมหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณสระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 34-36 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนร้อยละ 80 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพปริมณฑลฝนร้อยละ 80 ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 32-35 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละ 80 ตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร และฝั่งตะวันตก ฝนร้อยละ 80 ตกหนักหนักมากบางแห่งบริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 31-33 องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ต่อไปมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านนะครับ 20 กันยายนเมื่อวานนี้ ด้านปภ.ฉะเชิงเทรารายงาน เมื่อช่วงค่ำนะครับ ได้เกิดเหตุวาตภัย พายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดถล่มประมาณ 1 ชั่วโมง ทำให้เสาไฟฟ้าล้มในพื้นที่อำเภอบางประกงจำนวน 2 แห่งดังนี้ บริเวณซอยตันที่กูลหมู่ที่ 11 ถึงหมู่ที่ 16 ตำบลบางประกงจำนวน 17 ต้น บางจุดล้มทับแผงค้าของตลาดนัด แต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ ส่วนบริเวณปากทางถนนจรัญญานนท์หมู่ที่ 1 ตำบลปางวัว จำนวน 2 ต้น ล้มกีดขวางทางการจราจรทำให้รถติด อยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่แก้ไขปัญหานำเสาไฟฟ้าออกแก้ไขปัญหาการจราจร ซึ่งส่งผลให้เกิดไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่เบื้องต้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาอำเภอบางประกง ได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ เพื่อจ่ายไฟฟ้าให้แก่ชาวบ้าน ด้านปลัดอำเภอบางประกง และเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงพื้นที่เข้าอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นอกจากนั้นแล้วนะครับ 20 กันยายนเมื่อวานนี้ ด้านปภ.สมุทรสาคร รายงานในช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ทำให้เกิดผลกระทบในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครและอำเภอบ้านแพ้ว อำเภอเมืองสมุทรสาคร ตำบลพันท้ายนรสิงห์หมู่ที่ 2 5 และ 6 มีเสาไฟฟ้าล้ม 17 ต้น ประชาชนเดือดร้อนกว่า 20 หลัง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขา ตำบลโคกขาม เข้าดำเนินการแก้ไขต้นไม้ล้ม 2 ต้น ทับบ้านเรือนประชาชนเสียหาย 5 หลังนะครับ และต้นไม้ล้มทับรถกระบะได้รับความเสียหายเล็กน้อย 1 คัน ส่วนตำบลท่าทรายหมู่ที่ 6 บ้านเรือนเสียหาย 2 หลัง และมีป้ายโฆษณาล้มขวางถนนนะครับตำบลท่าจีนหมู่ที่ 4 เสาไฟฟ้าล้ม 1 ต้น ส่วนอำเภอบ้านแพ้วหมู่ที่ 4 ตำบลยกระบาดมีเสาไฟฟ้าล้มขวางเส้นทางการจราจรของประชาชน เบื้องต้นอำเภอเมืองสมุทรสาครและอำเภอบ้านแพ้วได้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาแล้วนะครับขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเฝ้าระวังนะครับบริเวณพื้นที่ที่นานๆทีฝนตกอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมต้องเฝ้าระวังนะครับส่วนบ้านของแอดมินเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฝนตกกระหน่ำชั่วโมงกว่านะครับแต่โชคดีไม่มีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับมีแต่ฟ้าแรงมากเลยนะครับฟ้าร้องฟ้าผ่าเปียงปังเปียงปังเลยนะครับแต่ไม่มีลมกระโชกแรงโชคดีหน่อยนะครับและฝนแรงมากเมื่อเช้านี้พื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ